สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องกราบขออภัยเพื่อนๆบางท่านก่อนเลยนะครับ ที่ดูคลิปไปครั้งที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกว่า วันที่ สิบแปด กันยานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คือเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ จะมีการจ่ายแลกนะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็คือเหรียญครบ เจ็ดสิบสอง ปีการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ พอดีว่า ผมได้ข้อมูลมาจาก ใน YouTube ที่เป็น ช่องของการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งใน ช่องของการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะเขาบอกให้ข้อมูลมาว่าจะมีการเปิดจำหน่ายจ่ายแลกเมื่อวันที่ สิบแปด กันยานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ผมก็เลยได้แจ้งกับเพื่อนๆไป แต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้มีการจ่ายแลกนะครับ อันนี้คือผมก็ไป แลกมาแล้วนะครับ เหรียญนี้ แต่ว่าทาง กรมธนารักษ์นะครับ กองกษาปณ์เนี่ยก็ได้เปิดให้มีการจ่ายแลกเมื่อ วันที่ ยี่สิบ นะครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คือเมื่อวันพุธนั่นเองนะครับ เมื่อเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้ผมก็เลยเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ แล้วก็ เช่นเคยนะครับ ผมก็จะมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนักสะสมด้วยนะครับ แต่วันนี้จะพิเศษนะครับ ไม่ได้มีแค่วาระ เจ็ดสิบสอง ปีการท่าเรือแห่งประเทศไทยอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับ คลิปก่อนหน้านะครับ ก็จะมี บางท่านนะครับที่แลกเหรียญกษาปณ์นะครับชนิดราคา ยี่สิบ บาทนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก หนึ่งร้อยสามสิบ ปีองค์กรอัยการนะครับ อันนี้ผมก็มีให้เพื่อนๆแลกไปสะสมกันแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับผมก็จะมาให้เพื่อนๆได้แลกกันเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็ผมก็ได้จัดชุดมานะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากมีสะสมบ้างนะครับ ไม่ต้องมากมายนะครับ อย่างละเหรียญสองเหรียญนะครับ ก็คือ วันนี้นะครับ หลักๆเลยก็คือจะมาแจ้งเรื่องของอ่าเหรียญ ยี่สิบ บาทนะครับ วาระ เจ็ดสิบสอง ปีการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ออกให้จำหน่ายจ่ายแลกนะครับ ถ้าใครที่สะดวกไปที่ ธนารักษ์นะครับ กรมธนารักษ์หรือว่าธนารักษ์จังหวัดของแต่ละท่านนะครับ ก็ไปติดต่อขอแลกได้นะครับ ซึ่งบางที่นะครับ ตอนนี้ก็อาจจะไม่มีจำหน่ายเลยไม่มีให้แลกแล้วนะครับ อย่างเช่น มีบางจังหวัดนะครับเพราะว่ามีเพื่อนผมบางจังหวัดก็บอกมาเหมือนกันว่าบางจังหวัดไม่มีให้แลกนะครับ ก็เรามาดูนะครับว่าวันนี้ผมเอาอะไรมาให้ท่าน แบ่งปันท่านไปสะสมบ้างนะครับ มากันที่เหรียญแรกเลยนะครับก็จะเป็นเหรียญหนึ่งร้อยสามสิบปีองค์กรอัยการนะครับเหรียญนี้ก็มีบางท่านก็ได้แลกไปแล้วนะครับเพราะว่าผมเอามาให้ท่านแลกไปห้าท่านแล้วนะครับ เหรียญนี้นะครับ หนึ่งเหรียญ หนึ่งวาระนะครับวาระต่อไปนะครับที่ผมไป เจอมาแล้วผมก็แลกมาด้วยนะครับเอามาแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นวาระ หนึ่งร้อยสามสิบปีนะครับการสถาปนา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับเหรียญนี้ หลายๆคนนะครับศิษย์เก่าราชภัฏนะครับ เป็นตาราช รัญญกรนะครับอันนี้ของรัชกาลที่เก้านะครับ ก็น่าเก็บสะสมนะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นพระรูปของรัชกาลที่ห้านะครับ มีเหรียญ กระสาบที่ระลึกชนิดราคายี่สิบบาทนะครับ ต่อไปอีกวาระหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอ่า หกสิบปีนะครับครบหกสิบปีมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับ ด้าน หน้าด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นอ่าด้านพระพักตร์เนี่ยจะเป็นรัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่สิบอยู่คู่กันนะครับ เหรียญนี้ และเหรียญอีกหนึ่งวาระเป็นวาระที่สี่นะครับที่จะมาแบ่งปันกันก็คือจะเป็นเหรียญนี้นั่นเองนะครับ ครบเจ็ดสิบสองปีนะครับการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นกันชัดไหมครับ ทุกเหรียญจะอยู่ในตลับแบบนี้เลยนะครับผมก็จะมีสี่วาระใช่ไหมครับวาระหนึ่งก็จะมีสองเหรียญนะครับ ในหนึ่งชุดที่ผมจะให้แลกนะครับก็จะมีมาแบ่งปันให้สำหรับสิบท่านนะครับสิบชุดนะครับชุดหนึ่งก็จะมีเหรียญนะครับสี่วาระ วาระละสองเหรียญนะครับ ก็คือจะมี หนึ่งร้อยสามสิบปีองค์กรอัยการนะครับหนึ่งร้อยสามสิบปี สถาบันมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับ แล้วก็เหรียญหกสิบปีมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับแล้วก็เหรียญเจ็ดสิบสองปีการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสี่วาระนี้นะครับ วาระละสองเหรียญนะครับก็จะเป็นแปดเหรียญนะครับหนึ่งชุดจะมีแปดเหรียญมีมาแบ่งให้เพื่อนๆเอาไปสะสมกันนะครับเพียงสิบชุดนะครับสำหรับใครที่สนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ จองคิวกันได้เลยนะครับแล้วก็ แอดไลน์คิด ดี ซี มานะครับเพื่อมา ส่งข้อมูลหลักฐานในการ จัดส่งนะครับในการ รับเหรียญนะครับ ก็จะมีมาแบ่งให้สิบชุดนะครับ ในราคาหน้าเหรียญนะครับผมให้แลกในราคาหน้าเหรียญก็มีบวกค่าจัดส่งบ้างนิดหน่อยนะครับก็สำหรับคลิปนี้มาบอกเพื่อนๆนักสะสมเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมไปหาแลกกันมาสะสมไว้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ